สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม โดยโค้ชเชฟบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อี ที เอช รับปากจะปั้นเปยิสตรีลุ้นทายาทเบอร์เจ็ดผีเลยนะ โดยทางอีริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูประทับใจผลงานของฟาคุนโดเปยิสตรีปีกหนุ่มที่เพิ่งได้เดบิวต์ในเกมระดับซีเนียร์ปราบชาตันไป สามต่อศูนย์ ในคาราบาวคัพรอบก่อนรองนัดเมื่อวานนี้ทรงดีรับปากจะรับเป็นป๋าดันให้กับเขาเองโดยเปยิสตรีนี้ลงมาเป็นสำรองตำแหน่งกองหน้าด้านขวานาทีที่ แปดสิบสี่ ปั้นแอสซิสต์ให้กับทางมาคัสแรชฟอร์ดกระทุ้งประตูไปถึง สองต่อศูนย์ โดยแข้งอุรุกวัยเด่นทั้งเกมรุกและก็เกมรับแถมมีวินัยป้องกันก็ช่วยแบบไม่อิดออดอีกนะถือว่าสิ้นสุดการรอคอยเพื่อจะเจิมจุดใหญ่เกือบ สาม ปีนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางเปเยโรเมื่อตุลาคมปี สองพันยี่สิบ และด้วยทรงดีแบบนี้ทางบอสวัย ห้าสิบสอง ปีก็อยากจะปลดปล่อยศักยภาพให้กับเขา โดยทางเทนฮากบอกว่าผมเห็นอนาคตในตัวของน้องมันนะ หมอนั่นทำผลงานได้ดีมากๆก็ไว้รอดูกันว่าจะใช้แบบไหนจะดีที่สุดสำหรับเจ้าตัวเด็กมันกำลังอยู่ระหว่างกระบวนการบ่มเพาะฝีเท้ายกตัวอย่างในเกมกระชับมิตรแบบปิดที่พบกับทางเอเวอร์ตันผมพอใจผลงานเขาเป็นอย่างมากเลยนะทั้งพอใจผลงานหมอนั่นระหว่างเวิลด์คัพภาพรวมวันดีคืนดีน่าพอใจจริงๆและมาให้เห็นกับตาคืนเมื่อคืนนี้ในการลงสนามไปแล้วก็มีส่วนร่วมต่อเกมดังนั้นนับเป็นการเติบโตขั้นต่อไปไปฝากชมกันหน่อยกันละกันว่าแจ่มมากเลยนะไปสตรีทำมันต่อไปนะไอ้หนู ซึ่งถูกแจ้งก่อนแล้วนะฮะถ้าหากทางปริสตีลงสนามมันจะเป็นการเดบิวต์กับทางชุดใหญ่แม้ช่วงเวลาบนสนามไม่นานแต่เล่นได้อย่างเปี่ยมชีวิตชีวาเห็นภาษากายดีๆและก็แอสซิสต์ประตูที่สองซึ่งเปยิสตรีคนนี้เสนอตัวแย่งเบอร์เจ็ดที่ว่างอยู่อย่างเป็นทางการแข่งกับทางอันโทนีเจดอนซันโชและก็อาเรอันโดกานาโชในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้เด็กมันมีของจริงนะฮะใจกล้าอีกต่างหากเพราะฉะนั้นแล้วเทนฮากเหนียวเป็นป๋าดันให้นะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ฮีตันสกิดเทนฮากขอผูกปิ่นโตคาราบาวคัพผีได้ไหมโดยทอมฮีตันในด่านสำรองแมนยูอ้อนไปทางผู้จัดการทีมแมนยูส่งเขาลงแข่งขันให้มากกว่านี้แต่หลังจากที่เพิ่งได้ลงตัวจริงหนแรกกับเกมคาราบาวคัพรอบสามปราบชาตันไป สามต่อศูนย์ นัดเมื่อวานนี้โดยก่อนหน้านี้ฮีตันได้เล่นสำรองรายการแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมเจ้ายังสบอยเบิร์นหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นก็หายหน้าหายตาไปยาวกระทั่งเฝ้าเสาเก็บคลีนชีตต่อหน้าแฟนบอลของโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยฟอร์มอันน่าพอใจของจอมหนึบในวัย สามสิบหก ปีรายนี้บวกกับสถานะในตอนนี้คือมือสองเหนือกว่าแจ็คบัตแลนที่เพิ่งยืมมาในครั้งนี้ซะอีกดังนั้นดีกรีทีมชาติอังกฤษ สาม เกมก็อาจจะเป็นขาประจำรายการลีกคัพหรือยูโรปาลีกบ้างในครั้งนี้เมื่อทางดาบิด เด เคอาคือมือหนึ่งเกมลีกและก็ เอฟ เอ คัพไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ผมหวนกลับมาร่วมงานที่สโมสรนี้ก็กว่า สิบแปด เดือนเลยนะที่ผ่านมาก็หาโอกาสสอดแทรกขึ้นไปลงสนามจำกัดอยู่แล้วซึ่งการเปิดปากผ่านทาง เอ็ม ยู ที วี เอาพูดตรงๆนะผมผิดหวังเมื่อไม่ได้ลงเล่นดวลกับทางเบิร์นลีย์อดีตต้นสังกัดเมื่อรอบที่แล้วเพราะบาดเจ็บเล็กน้อยนั่นทำให้ทางมาตินดูรูบัฟกาซึ่งลงแข่งไปแล้วในรอบสามยังตามมาเฝ้าเสาในรอบที่สี่ก็ขอบคุณที่ตนเองได้ลงเล่น สิบเอ็ด ตัวจริงนัดเมื่อคืนนี้แน่นอนว่าคุณต้องพยายามและคว้าโอกาสให้จงได้อย่างที่เรียนไปผมสนุกกับเกมและก็หวังว่าจะมีนัดต่อไปตามมาในครั้งนี้ โดยโกจอมเก่ายังพูดถึงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ขับเคี่ยวดุเดือดว่าประโยชน์ตกแก่ทีมนะเรายังมีการแข่งขันชิงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่เข้มข้นของเหล่าผู้เล่นน้ำดีฮีตันก็ได้เสริมผมสนุกที่ได้ร่วมงานกันเมื่อคืนกับทางริชา มาร์ติเนส และก็เอช แม็กไว คิดว่าเหนียวแน่นมากเลยนะเมื่อคืนนี้แม้จะมีน้องๆดาวรุ่งลงสนามในช่วงแรกกระทั่งให้ตัวเก๋าแข่งครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็ยังเป็นการปิดเกมที่ดีเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมจริงๆฮีตันลุ้นเฝ้าเสากันอีกครั้งในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่รับมือเรดดิ้งในวันที่ สิบแปด มกราคมยังเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดอยู่เหมือนเดิมครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าฝีมือของเขาจะสามารถพาแมนยูเก็บคลีนชีทได้อีกไหม เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ไมนูดีใจมากเลยนะไมยมกหนึ่งร้อยตัว เดบิวต์กับผีชุดใหญ่โดยทางคอฟไมนูนะฮะตัวรุกลูกหม้อแมนยูยอมรับว่าทั้งประหม่าทั้งตื่นเต้นที่ได้ประเดิมสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่ในเกมคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศปราบชาตันไปสามต่อศูนย์นัดเมื่อวานนี้เพราะคือมงยามในฝันเมื่ออยู่กับทางปีศาจแดงมาทั้งชีวิตโดยเจ้าหนูวัยสิบเจ็ดปีคือเด็กถิ่นจากทางย่านซ็อกพอร์ชนะฮะมีเวลาบนสนามมากกว่าหกสิบนาทีเล่นเป็นเบอร์สิบระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คอยให้การอสกาเซมิโลลงเล่นแทนตนในสกอร์นำต่อศูนย์ โดยหนึ่งชั่วโมงที่ลงละครในความฝันต่อหน้าทางเรดอาร์มี่และสมาชิกครอบครัวช่างน่าประทับใจอย่างยิ่งมันมีความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้มาทั้งชีวิตทุกอย่างถูกปูทางมาเพื่อจะค่ำคืนที่ผ่านมาการเปิดปากผ่านทาง เอ็ม ยู ที วี น่าทึ่งจริงๆนะครอบครัวก็เข้าสนามมาให้กำลังใจด้วยช่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆก็เพิ่งทราบมาว่าตนเองนั้นเป็นตัวจริงวันแข่งขันเห็นจากประกาศรายชื่อเราคือ สิบเอ็ด คนแรกก็ช็อกเหมือนกันฉะนั้นก็คิดว่าแค่ทำหน้าที่ตัวเองก็พอแล้วแน่นอนว่ามันอาจจะมวนท้องนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็ถือว่าน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจผมเคยเล่น เอฟ เอ ยุทธครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดมาก่อนนะยังจำความรู้สึกนั้นได้เลยว่ามันช่างน่าอัศจรรย์ขนาดไหนซึ่งพอได้มาซ้ำมันจึงปลื้มมากเรียกว่าใส่ไม้ยมกไปหนึ่งร้อยตัวเลย โดยไปดูเนี่ยผลงานเข้าตาผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากระหว่างมินิแคมป์ที่สเปนโดยทำประตูได้ในเกมอุ่นเครื่องพบกับทางกาดิชส่วนก่อนหน้านั้นในช่วงตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง เป็นชื่อสำรองไม่ถูกใช้งานในเกมพบกับทางนิวคาสเซิลในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผ่านมานะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าอนาคตเจ้าหนูคนนี้ดูแล้วสดใสเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวได้ดูกันต่อไป เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะชไนเดอร์สุดงงแมนยูสนเว็กฮอสได้ยังไงโดยทางเวสลีย์ชไนเดอร์เปิดอกเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้วที่มีกระแสข่าวนะว่าแมนยูให้ความสนใจในตัวของวอลเวกฮอสโดยบอกว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเหมือนนักเตะสไตล์เดียวกับทางเวกฮอสเดินยดเย็ดเต็มไปหมดเลยนะโดยทางเวสลีย์ชไนเดอร์อดีตยอดกองกลางชาวดัชแสดงความแปลกใจที่มีข่าวว่าแมนยูสโมสรดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยากได้ตัววอลเวกฮอสกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมนี้ซึ่งปัจจุบันเวกฮอสเนี่ยย้ายจากทางเบิร์นลีย์ไปเล่นกับทางเบซิตัสด้วยสัญญายืมตัวหลังทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นักกับตอนที่เล่นในอังกฤษเมื่อฤดูกาลก่อนซึ่งแข้งวัยสามสิบปีรายนี้ทำผลงานได้โดดเด่นพอตัวกับที่ตุรกีหลังทำไปแล้วถึงเก้าประตูจากการลงเล่นทั้งหมดสิบแปดนัดในทุกรายการแถมในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง เขายังเล่นได้อย่างน่าพอใจระดับหนึ่งด้วยอีกนะ โดยทั้งนี้ตลอดช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นมีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูอยากจะยืมเวกฮอสมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหลังจากมองว่าเวกฮอสบีบกดดันคู่แข่งได้ดีแถมเขายังมีความสูงที่น่าจะเป็นประโยชน์กับการเล่นลูกกลางอากาศได้อีกด้วยแต่ทางชไนเดอร์เองยอมรับนะว่าแปลกใจกับเรื่องนี้พอสมควรผมคิดว่าทุกคนเห็นนะฮะ เห็นทริคจากทางลูกฟรีคิกในเกมที่เวกฮอสประตูใส่อาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งงานนี้บอกได้เลยว่านักเตะในอังกฤษเนี่ยไม่น่าจะได้ตกหลุมพรางกับทริคแบบนั้นอีกแล้วในแง่ของกองหน้าและนะเขาเป็นนักเตะประเภทที่แมนยูกำลังต้องการจริงๆอย่างนั้นหรอผมไม่คิดแบบนั้นหรอกนะในเกมพรีเมียร์ลีกมันมีนักเตะประเภทนั้นอยู่แล้วสักสามร้อยคนได้ที่ต้องเป็นเรื่องล้อเล่นกันอย่างแน่นอนมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงได้เลยนะชไนเดอร์คนนี้ก็ได้กล่าวด้วยอาการตกใจเล็กน้อย เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับเทนฮากปลื้มฟอร์มแมนยูแนะต้องเด็ดขาดกว่านี้นะ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดถล่มชาร์ตันทีมจากลีกวันไปถึง สามต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากทางอันชนีและก็สองประตูจากทางมาคัสแรดฟอร์ดที่ลงมาเป็นตัวสำรองยิงช่วงท้ายเกมหลังจากที่ทีมผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกกุนซือชาวดัชยอมรับนะว่ามีความสุขกับฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีดาวรุ่งอย่างทางกาดาโชที่อยู่ในสนามและก็ทำผลงานได้ดีสร้างความอันตรายเลี้ยงกินตัวคู่แข่งในสนามตัวต่อตัวซึ่งบอกได้เลยว่ายอดเยี่ยมมากครั้งนี้ นอกจากนี้ทางเทนฮากยังชื่นชมแข้งดาวรุ่งคนอื่นๆด้วยซึ่งคอบบี้ไมนูเดบิวต์และก็ทำได้ดีเปยิสตรีลงเล่นเป็นตัวสำรองครั้งแรกและทำได้ดีมากแถมแอสซิสต์ได้สวยให้กับทางแบรดฟอร์ดยิงขึ้นนำสองต่อศูนย์อย่างไรก็ตามเทนฮากติงลูกทีมนะว่าเราขาดความเฉียบคมในการทำประตูเราต้องมีประสิทธิภาพมากกว่านี้เพราะสร้างโอกาสดีๆมากมายในครึ่งชั่วโมงแรก นอกจากนี้เมื่อถูกถามถึงข่าวอัปเดตเกี่ยวกับการดีลคว้าตัววาลเวกฮอสเทนฮากตอบว่าไม่สามารถบอกได้โชคร้ายที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่ได้หรอกนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ